ได้
ดีครับ
กลับวันไหนครับ
สิบวันนะฮะ
เดี๋ยววันนะฮะกลับตั้งแต่วันไหนฮะกลับไปครับ
กลับตั้งแต่วันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
เอ้ยจ่าเล่าอะไรให้ฟังเว้ย
อะไรฮะ
เมื่อคืนพี่ปูโทรมาหาจ่าเว้ย
โทรมาหาเหมือนผมเหมือนกันฮะ
เออแล้วแล้วจ่าว่าไงบอกลากลับบ้านใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยชิงก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมาหาจ่าดิคนเนี้ยจ่าก็ไม่รู้เบอร์ใครถามฮัลโหลบ้านอยู่ไหนอ่ะจ่าก็ไม่รู้ว่าใครบอกอยู่บ้านครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ยลองไปบอกแกว่าจ่าไปกรุงเทพกับแก
อ้าว
เออแล้วจ่าก็เลยตัดสินใจโทรบอกรองแกบอกไม่ต้องบอกรองนะ แต่จ่าก็ตัดสินใจโทรหารองว่าไงต้องบอกรองถูกไหมล่ะ
อ่าครับ
ถูกไหม
ครับ
เออเดี๋ยวถ้าลองรู้ทีหลังเราจะไม่ดีถูกปะล่ะ
แล้วลองว่าไงฮะ
ลองบอกเหี้ยแม่งเสือกจริงเลย ลองบอกถ้าพักลองโทรกลับมาบล็อกเบอร์แม่งเลยบัส
อ๋อลองก็รู้เหรอ
แต่ทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยวันหลังนะแม่ถ้าลองใช้จ่าไปทำงานกันที่ผมพี่ทำเองแต่วันหลังมองหน้าไม่ติดนี่ถูกไหม
อ่าครับ
เออแต่เราทำถูกแล้วโทรบอกลองแล้ว
แต่ก็น่าจะอาจจะไม่ใช้แล้วไงครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช้แล้วหรือเปล่าและเขาเขาก็รู้นี่ใช่ไหมครับว่ามีเบอร์
ฮะ อะไรนะ
เขาก็รู้ใช่ไหมครับว่ามีเบอร์
ใครอะ
อ่าลองไงฮะ
รู้รู้ว่าจ่ามีเบอร์หรือว่าเขามีเบอร์จ่า
หมายถึงว่าลองรู้ว่าเจ๊ปูมีเบอร์จ่าน่ะ
เออไม่รู้ไปเอามาจากไหนเบอร์จ่าจ่าก็ตกนึกว่าเป็นใครติดต่องานอะไรบางคือ งานด่วนใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
เออจ่าก็เลยรับฮัลโหลบาสอยู่ไหนอ่ะจ่าก็ต้องเป็นคนรู้จักอยู่แล้วถูกไหมจ่าก็เลยบอกอ๋ออยู่บ้านครับ แล้วจ่าไม่รู้ด้วยว่าเมื่อวานลองเข้ากรุงเทพเข้าใจปะ
อ๋อครับ
แต่ไม่ได้บอกจ่าไงแล้วทีนี้พี่กูอ้าวไหนบอกลองไลน์บอกว่าบาสขับรถให้อยู่ เออ ชิบหายเลยกูบอกผมไม่รู้ครับ แล้วพระจ่าก็เลยโทรบอกรองบอกพี่ปูโทรมา เออ แล้วแล้วเออเขาเลยจ่าก็บอกว่าลองไม่ต้องบอกเขานะว่าผมโทรบอกรอง